สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Suzuki Swift ครับ คันนี้สวยมากครับ ทำหลายอย่างเลยคันนี้ แต่วันนี้จะแนะนำเรื่องจอ Android นะฮะ คันนี้ติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตรงรุ่น Built in นะครับ ออกแบบมาเป็นของ Suzuki Swift เลยนะครับ แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะฮะ สเปคสูงๆนะตัวนี้ฮะ อาจจะมีการปรับภาพหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าภายในของคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็น map นะฮะ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอหลักนะครับ นี่ฮะ หน้าจอหลักจะเป็นประมาณนี้เลยครับผม หน้าตาสวยๆแบบนี้ฮะ อ่า แสงสะท้อนเดี๋ยวผมพยายามเลี่ยงแสงสะท้อนให้นะครับ เป็นแบบนี้ฮะ อ่า ติดตั้งกล้องถอยนะฮะด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องถอย พอเข้าเกียร์ถอยกล้องถอยตัดนะครับ มีเส้นกะระยะแบบนี้ โอเค กดกล้องถอยไปครับ ตัวนี้ยังติดตั้งกล้องหน้านะฮะ เป็นกล้องหน้าระบบ Android นี่นะฮะ ตัวเล็กๆแบบนี้ฮะ เป็นกล้องหน้าระบบ Android เราจะเห็นว่าเห็นไหมตัวนี้นะฮะ จะติดได้กับจอ Android เท่านั้นนะครับ ลักษณะของแอปของกล้องก็จะเดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ฮะ นี้เลยนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี วี อาร์ กดเข้าไปครับ มันจะแสดงผลนะครับ ในส่วนของกล้องบันทึกหน้านะฮะ เราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมีรถจอดอยู่จริงนะฮะ เป็นรถเอาผาดนะครับ เราจะเห็นว่านี่ฮะ มีรถเอาผาดจอดอยู่จริงนะฮะ นี่คือการบันทึกอยู่นะฮะ มีไฟกระพริบตรงนี้ฮะ โอเคเลยนะครับ เรียบร้อย ถ้าเราจะออกไปหน้าจอโฮมก็กดได้เลยนะครับ นี่ฮะ หน้าจอโฮมนะครับ การใช้งานเป็นระบบสั่งเสียงไทยนะครับ เล่นง่ายๆ เช็คแอปแบบนี้ฮะ เช็คแอปอยู่นะฮะ นี่ฮะ ก็แอปไหนไม่ได้ใช้สามารถปัดปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสองแอปในหนึ่งหน้าจอให้ดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเนี่ยครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ กดค้างไว้นะครับ เลื่อนมาฝั่งโน้นนะฮะ หรือเลื่อนฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ ก็จะได้เป็นสองแอปในหนึ่งหน้าจอแบบนี้ฮะ ตรงนี้ YouTube เป็นร้านแต่งรถน้าแด่มนะครับ ฝากช่องแต่งรถไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในแมปนะฮะ ในแผนที่ก็จะเป็นแต่งรถเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะขึ้นเป็นร้านน้าเลยนะฮะ แบบนี้ครับ ก็จะมีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ ในส่วนของที่ร้าน ลูกค้าก็ติดตามไว้ได้นะครับ สอบถามเรื่องเกี่ยวกับรถนะฮะ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ แบบนี้ฮะ วิดีโออัปเดตทุกวันนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Built in นะครับ ออกแบบมาเฉพาะรุ่น Suzuki Swift เลยนะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ มองชัดมากนะครับ สามารถทำเป็นจอเดียวได้ด้วยนะแอปเดียวได้นะครับ โดยการกดกึ่งกลางหน้าจอแล้วเลื่อนไปแอป แอปฝั่งไหนที่ถูกเลื่อนไปปิดก็จะมองไม่เห็นนะครับ ก็จะเหลือเพียงแอปเดียวนะฮะแบบนี้ฮะสามารถที่จะขยายหน้าจอได้ด้วยนะฮะ เป็นหน้าจอเต็มแบบนี้นะฮะ ก็ฝากไว้พี่น้องท่านใดสนใจสอบถามมันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ